สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Freedom Th นะคะ วันนี้จะมีเรื่องดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับประชาชนชาวไทยนะคะ คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ กับโครงการเราชนะนะคะ วันนี้ คณะรัฐมนตรีนะคะ เขาได้ประชุมนะคะ กับโครงการนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่นะคะ โดยจะเยียวยาเงินนะคะ ให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจำนวน 7,000 บาท โดยแบ่งเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ เดือนละ 3,500 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำเลยนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราเป็นเงินสดนะคะ เราไม่สามารถที่จะเบิกเงินตัวเนี้ยออกมาเป็นเงินสดที่จะมาใช้จ่ายได้นะคะ โดยรัฐบาลเนี่ยจะ โอนเงินเข้า G Wallet นะคะสำหรับผู้ที่มีแอปเป๋าตังนะคะ โดยที่เราเนี่ยก็ต้องไปสแกนตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ เพื่อใช้จ่ายเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าบริการต่างๆ เช่นพวกวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าแท็กซี่นะคะ และสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐนะคะ อันนี้เขาก็จะโอนเงินเข้าบัตรนะคะ คุณก็สามารถนำบัตรเนี่ยไป สแกนใช้นะคะ เหมือนที่ รัฐให้เป็นทุกเดือนนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเพิ่มวงเงินเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะคุณสมบัตินะคะ ผู้ที่จะ ได้สิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ ก็คือ 1 จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ 2 ก็คือไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ 3 ก็คือไม่เป็นข้าราชการนะคะ 4 ไม่เป็นข้าราชการทางการเมืองค่ะ 5 ไม่รับบำนาญหรือ เบี้ยหวัดจากราชการนะคะ 6 ก็คือไม่มีรายได้เกิน 300,000 บาทนะคะ ต่อปีค่ะ 7 ก็คือเงินฝากทุกบัญชีของคุณเนี่ยจะต้องรวมกันแล้วนะคะ ไม่เกิน 500,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไอตัว เงินรายได้เนี่ยน่าจะใช้เกณฑ์ของปี 2562 นะคะ ในการนำมาเป็นเกณฑ์นะคะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็อย่างชัดเจนที่สุดนะคะ จะมี 2 กลุ่มเลยที่ชัดเจนนะคะ ก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อันนี้คือไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ก็จะได้สิทธิ์เลยนะคะ อัตโนมัติ กลุ่มที่ 2 ก็คือประชาชนนะคะ ที่มีฐานข้อมูลในแอปเป๋าตังนะคะ ก็คือเคยสมัครใช้ โครงการคนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่คุณสมบัติผ่านแล้วก็ใช้สิทธิ์ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ แต่ว่ากลุ่มที่2เนี่ยนะคะ ก็คือคุณจะต้องไป น่าจะมีปุ่มอะไรในเว็บไซต์เราชนะนะคะ ให้คุณยินยอมในการเช็คข้อมูลเกี่ยวกับฐานเงินฐานรายได้นะคะ หากคุณสมบัตินะคะครบถ้วนนะคะ ตรงตามที่ รัฐ ได้กำหนดไว้นะคะ ก็ จะได้สิทธิ์อัตโนมัติเช่นกันนะคะสำหรับกลุ่มที่3นะคะ ก็คือกลุ่มประชาชนที่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลแรกนะคะ ก็คืออย่างเช่น พวกเกษตรกรนะคะ หรือว่า ผู้ประกอบอาชีพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขับแก๊ปหรือว่าขับแท็กซี่ หรือว่า รับจ้างอะไรต่างๆนะคะ ที่ยังไม่ได้ร่วมโครงการใดๆของรัฐบาลนะคะ อันนี้ก็คือคุณจะต้องเข้าลงทะเบียนนะคะ เพื่อร่วมโครงการเราชนะเนี่ยในเว็บไซต์เราชนะนะคะ ซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนนะคะ ในวันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เพื่อรับสิทธิ์รับเงิน 7,000 บาทจากรัฐบาลนะคะ สำหรับการโอนเงินนะคะ กลุ่มที่1นะคะ เขาก็จะโอนเงินให้สัปดาห์ละครั้งนะคะ โดยเริ่มในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ จนกว่าจะครบนะคะสำหรับกลุ่มที่1เนี่ยเขาเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้วงเงินรวมแล้วเนี่ยนะคะ ประมาณ 5,400 บาทถึง 5,600 บาทนะคะ จะได้ไม่ถึง 7,000 บาทนะคะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะ จะจ่ายเงินรายสัปดาห์เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ เริ่ม 18 กุมภาพันธ์นะคะ โดยจะ จ่ายเป็นงวดๆ ก็คืออาทิตย์ละ 1,000 บาท ไปจนครบ 7,000 บาทนะคะ และกลุ่มที่3นะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ รัฐก็จะโอนเงินให้นะคะ ทุกวันพฤหัสเหมือนกันนะคะ โดยจะโอนเงินงวดแรกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ เหมือนกลุ่มที่2ค่ะ พร้อมกันนะคะ สำหรับเงินตัวนี้นะคะที่รัฐโอนมาให้เนี่ย เราสามารถสะสมไว้ได้ แล้วก็จ่ายเป็นก้อนก็ได้ หรือว่าจะทยอยจ่ายใช้จ่ายก็ได้นะคะ โดยที่ไม่มีการจำกัดวงเงินนะคะ ระยะเวลาการใช้เงินเนี่ยใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 หากคุณใช้ไม่หมดนะคะ ก็ไม่มีสิทธิ์ใช้เงินต่อนะคะ หลังจากนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ข้อมูล คร่าวๆก่อนนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่อัปเดตหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็จะมา อัปข้อมูลให้ทุกท่านนะคะ ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นข้อมูลสดๆร้อนๆนะคะ เป็นคร่าวๆนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด ติดตามช่องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ